สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทจะขออนุญาต ให้เพื่อนๆในศรีราชาช่วยกันตามหาหมาของเพื่อนแพทอะค่ะเขาหายไปตั้งแต่ วันพระที่ 9 อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก็เช้ามืด วันพระละ แต่ตรงกับวันที่ 17 วันเสาร์ ข้าวปุ้นหายไปตั้งแต่วันที่ 9 ค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่ 9 วันตรุษจีน เขาก็จะมีจุดประทัดกันใช่ไหมข้าวปุ้นก็จะตกใจเพื่อนแพทเขาก็กอดหมาเขาไว้แล้วล่ะ แต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนแพทอะเขาอยู่ ซอยจ่าบันแล้วเขาก็ขายเปิดร้านขายน้ำดื่ม ตรงข้ามกับเสียสามอพาร์ตเมนต์ เพื่อนๆ แล้วก็ปรากฏว่าเขาปิดประตูบ้านไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าก็ต้องเข้ามาซื้อน้ำมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยเขาก็กอดข้าวปุ้นแล้วล่ะ แต่ว่า ไม่รู้ยังไงก็หลุดมือไป เพราะว่าเพื่อนแพทเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เขาก็คือเขาป่วยอยู่เพื่อนๆ คราวนี้เนี่ยหมามันก็หลุดไปเสร็จปรากฏว่าหลุดไปเสร็จเพื่อนแพทก็ปิดร้านเลยไม่ได้ขายของแล้วเขาก็วิ่งไปหาตามแถวซอยวังหินเขาไม่คิดว่ามันจะข้ามไป ฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งคือวิ่งไปทางอัสสัมชัญ เลาะไปแล้วก็วิ่งข้ามถนนไปฝั่งตลาดฉลองเพื่อนๆ ปรากฏเพื่อนแพทไปขับรถตามหาตรงฝั่งวังหินฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่คิดว่าน้องจะข้ามไปฝั่งนู้นปรากฏว่าน้องข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อนๆแล้วกลายเป็นว่า มีคนเห็นน้องค่ะอยู่ที่ตลาดฉลอง แล้วก็ปรากฏว่า ก็จะมีบางเขาเข้าไปในบ้านคนแล้วก็มีโดนไล่ออกมา แล้วก็มีไปเล่นกับหมาแถวตลาดฉลองซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวแฝดเขาก็จะเห็นน้องนะด้วยนะคะเพื่อนๆทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเราก็พยายามเราพอตัวแพทเองเนี่ยแพทได้วิ่งตามน้องเนี่ยวันที่10เพราะวันที่9เนี่ย แพทไปตระเวนให้ข้าวหมาจรที่วัดยานเพราะฉะนั้นในวันที่9เนี่ยแพทมารู้ข่าวอีกทีก็ตอนเย็นละแพทก็ยังไม่เสร็จภารกิจนะแล้วก็ยังให้ข้าวหมาในศรีราชาอยู่ก็วันพระเนี่ยตี 2 ตี 3มาเข้าบ้าน ทีนี้ช่างมันเถอะ forget it คราวนี้เนี่ยแพทก็จะตามหาหมาให้เพื่อนในวันที่10เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าแพทตามหาหมาให้เพื่อนน่ะตั้งแต่วันที่10 11 12 13 14 15 16 16เนี่ยแพทตามหาก็เนี่ยให้ข้าวหมาจรด้วยแล้วก็ตามหาตั้งแต่บ่ายยันถึงเที่ยงคืนเป็นอย่างนี้ทุกวันเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะพูดตรงๆว่าถามว่าท้อไหม นิดนึง แต่ว่าไม่ถอยค่ะเพื่อนๆแล้วตอนนี้แพทก็คิดว่าจะให้เพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆFC ช่วยตามหาอีกแรงยังไงช่วยแพทนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแพทจะลงเบอร์โทรศัพท์ให้ถ้าเจอแล้วช่วยหน่อยนะคะขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุ
เอาไหม
หมาตัวนี้ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
นั่งลงก่อน
เพศเมียแล้วก็อายุประมาณ 8 ขวบ
ปุ้นนั่งลงก่อนค่ะ เอาปุ้นเอาไหมคะเออจุ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะหมาม่าก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายหมาม่าขอบคุณค่ะก่อน
แล้วก็สี ขนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีแบบว่าสีขาวแซมนิดๆ
เออขอบคุณค่ะโอเค ลูก
ก็ตรงแถวจมูกบ้าง
อ่ะสองมือก่อน
ตรงคอบ้างนิดๆนะคะเพื่อนๆ
เออเออ อ่ะสองมือสองมือ เออจุ้ยเออจุ้ยอ่ะสองมือ
ขนสีน้ำตาลอ่อนออกครีมค่ะเพื่อนๆ
เออจุ้ยต้องรีบให้เลยลูกเออจุ้ยสี่แท่งแล้วนะลูก
เป็นเพศเมียค่ะ ที่สำคัญคือใส่ปลอกคอสีเขียว
ปุ้นเอาขนมป่ะคะ
ตัวหนังสือภาษาอังกฤษสีดำ
นั่งลง
หายออกจากบ้านไปที่ซอยจ่าบัน
นั่งลงก่อน ขอบคุณค่าแม่ก่อน
ข้างๆอัสสัมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่าก่อนปุ้นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสองมือเออเออ
ศรีราชาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 9 ตอนเที่ยง แล้วก็มีคนพบเห็นอยู่ตามจุดต่างๆไปตรงแถวบ่อก๊อกมั่งไปตรงตลาดฉลองบ้าง
เออเออขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่ะเออจุ้ย อุ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เอาแม่ให้คุณน้องปุ้นโอเคค่ะเออ
ซึ่งแพทก็ไปขับรถวนตามหานะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันเนี้ยวันที่ 16 คืนวันที่ 16 ก็ยังไม่เจอยังไงก็ขอรบกวนเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีค่ะสองมือโอเคแม่ให้ปุ้นน่ารักอ่ะแม่ให้เก่งมากค่ะปุ้นเก่งมากค่ะ
ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยกันดันช่วยกันแชร์คลิป แล้วก็ใครที่
ค่ะ นั่งลงค่ะ
พบเห็นน้องหรือว่าสงสัยว่าจะเป็นน้องรบกวนช่วยแจ้งเบาะแสให้แพทที
นั่งลงค่ะสวัสดีค่ะหมาม่าก่อนมาให้เลยเร็วๆนั่งลงสวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวแพทจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะเพื่อนๆ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสองมือ
ยังไงขอบคุณนะคะหรือบางท่านเนี่ย
สองมือสวัสดีค่ะมือนี้ด้วย
สามารถติดต่อ inbox แพทมาได้
มือนี้ด้วยพูดอ่ะมามาให้ก็ได้อ่ะส่งให้เลย
ยังไงขอบคุณ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านและขอให้ทุกท่านเจริญเจริญนะคะ
น้องปุ้น
ขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าเจอข้าวปุ้นกรุณาติดต่อมาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ้าของอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สองมือ โอเคแม่ให้น้องปุ้นน่ารักอ่ะแม่ให้เก่งมากค่ะ
เพื่อนแพทอ่ะตรอมใจแล้วก็ป่วย มากเพื่อนๆ
น้องปุ้นเก่งมากค่ะ
เราตามหากันทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ วันละ10ชั่วโมง ขอบคุณนะคะ ขอให้เจอนะคะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ ตามหาข้าวปุ้นนะคะ ตอนนี้ภาวนาให้ข้าวปุ้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีผู้พบเห็นและพาน้องเข้าไปอยู่ในบ้านให้อาหารให้น้ำดื่ม แล้วก็ติดต่อมานะคะ แพทรอค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ